พาไปเที่ยว ถ้าไม่ได้ไปไหน กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับ ทำงานส่งเฟซบุ๊กสร้างรายได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่คิดว่าเคยดีคอมเมนต์กันอยู่บ่คุณบุญล้อมอะ เดี๋ยวสิไปเช็คเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเขาไปเยี่ยมนะคะ สิ่งดี ล้วนเป็นศรีแก่ตนทุกหนไป จงทำดีด้วยใจในทุกครั้ง แก้มทำไมยังไม่เข้ามายังทักมาอยู่เลย น้องแก้ม ใจกันเนาะเข้าไปชมวิวกดคอมเมนต์ถูกใจให้กันเนาะค่ะ มาทักทายคุยกันเด้อจ้า อ้าว ออกไปแล้วเหรอ เหลือสองดวงตา ขอบคุณที่มารับชมทักทายกันนะคะ น้องอะตอมกับน้องอามนะมาอ้อนอยู่ตั้งแต่เช้าเลย อืมนี่ค่ะ จะให้ใครนุ่งดีเนาะเสื้อตัวนี้ ตลอดกาลปวงข้าจะประกาศ พุทธสมองน่าจะเลอะเลือน เอ่อ วันนี้กินตำถั่ว จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย มันดอกสองสามรอบเห็นไหม ก็จักคือจังยุ่งยุ่งอยู่เนาะ เราก็ต้องได้เตรียมตัวเตรียมหยังแหน่ ถ้าว่าสิไลฟ์นะ พลัดพรากเพื่อผ่านพ้น พรานน้อยใหญ่เอื้อมอาจประกาศตน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจทักทายเด้อค่ะ คุณบุญล้อม อยู่พัทยาบ่เคยไปค่ะ วันจันทร์เขาเขาหยุดวันสำคัญอะไรวันจันทร์นะ ทายนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านคำกลอนให้เพื่อนๆฟังนะคะ บายบายค่ะน้องแก้มบายบายเข้ามาดวงตาแล้วค่ะ จะขึ้นเร็วก็ลองดู แต่น้องชีถ้าไม่ไม่ไลฟ์สดส่งคลิปยาวเยอะๆ น้องชีได้ส่งคลิปสิมีกดมาที่หลังเนาะค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ อ้าวน้องอยู่พัทยาฮ้อนอยู่บ่จ้า ร้อนไหมเอ่ย อยู่ทางนี้ทางอีสานน่ะร้อนมากเลยค่ะ มื้อนี้อาบน้ำแล้วก็เป็นฮ้อนๆเอาๆดนตรีที่ติดกระแสที่ <coughs> หลายๆคนเขาใส่นะเขาที่ผ่านแล้วนะ แต่ว่ากดอันกินป่นกระปู กินป่นกระปู สมควรโยธาธรรม สวัสดีค่ะ เห็นคนผิดอย่าย่ำคำถากถาง เห็นคนหลงอย่าซี้ที่ผิดท่าที่แวะมารับชม มื้อนี้ก็กินข้าวแล้วจังฟ้าวมา ฟ้าวมาไหล อ้าวถึงทุ่มหนึ่งตั้งแต่กินข้าวไม่ลืมเหวลึกขุนศึกไม่ลืมกระบี่ มัจฉาไม่ลืมวารี ราตรีไม่ลืมทิวา สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมทักเดียวไม่เห็นใคร แต่ฝูงแรงแต่ฝูงกา มีเองคอนเทนต์เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนี้น่าถ่าย อะไรที่เห็นแปลกๆตาที่เรายังไม่เคยลงเนาะ เราก็ถ่าย อ้าวเห็นใจเด้อ เอ ไอ ก็ได้ มันไม่มีคนคุยก็คุยคนเดียวยาวนี่แหละ มีน้องแก้มทักเข้าคุณงามและความดี มอบแทนที่ก่อนพรากก่อนจากไป ทุกๆคนเกิดมา สวัสดีนะคะ น้องแสงเดือนขอบคุณค่ะ แม้เมื่อคืนนี้ไม่เห็นน้องแสงเดือนมาเลย ตาแล้วค่ะ ตอนเช้าเช้า ยืดเส้นยืดสาย เขาบอกว่าคุยกันคอมเมนต์กันนี่ก็ให้สลับกัน ถ้าคนเดียวคนเดียวคุยอยู่ตลอดนี่ก็มันจะความรู้ไปนำนะจ้ะ มื้อนี้ก็อันได้ปรึกษากับพี่ผู้หนึ่งนะเพิ่นเพิ่นผ่านแล้วนะ ผ่านสตรีมได้โฆษณา ข้อความโทร <coughs> ก็จะกลับมามาตอบคอมเมนต์เพื่อน สวัสดีค่ะ แวะมาทักกันทายนะคะ สวัสดีโปรไฟล์ สวัสดีค่ะ แวะเข้ามาทักกันนะคะ เนียนแชร์ประสบการณ์เนาะ เพิ่นมีประสบการณ์ดีๆก็มาถ่ายทอดให้เฮาก็ ก็เฮาก็ได้ติดตัวไป ได้ไปเป็นผีลูกเมียผัวรัก มันอยู่แถวพุ้นละ สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมทานข้าวกับอะไรวันนี้ ชีว่างค่ะ ไม่ชวนชีอ๋อค่ะ ชีกลับมานิรันดร์เธอ ไปจัดสวนหย่อมไปอันเสียหญ้าอันอยู่สวนหย่อม <coughs> อยู่อยู่บ้านอันเมีย มาคุยกันก่อนนอนสะสมนาทีค่ะ โส อหังวันทานิพพานปัจจโย โหโสโครกทั้งตัว นั่นเส้นสายพันพัว สิได้อาบอีกอยู่บ่นี่ตอน ตอนใกล้จะนอนสงสัยจะได้อาบอีกหรือเปล่ามันร้อนๆนะคะ อยู่พัดผิดกฎกัน เราต้องตามไปลบเสียงเพลงเสียงหยังนะใส่บ่ได้เด้เขาว่า แม้แต่ดนตรีก็ห้ามเลย พระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวัน ทามิสับเด้อเอ้ยแต่บ่จ้า แวะชมทักทายกันเด้อจ้า แซ่บหลายค่ะ เชิญเข้ากล้องหน่อย พาไปเที่ยว ถ้าไม่ได้ไปไหน